ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมพี่ชัยกับเมตั้มตลอดกินเที่ยวครับผม วันนี้พี่ชัยมาอยู่ทั้งสามหมอครับพี่น้องมาเยี่ยมแม่อยู่บ้านนะครับผม ก็เลยได้เมนู เฮ็ด ไก่ไต้น้ำครับผม ลองเบิ่งว่า ไก่ไต้น้ำพี่ชัยนี่สิเป็นแบบใดหน้าตามันจะออกเป็นแบบใดเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเดี๋ยว มาติดตามกันเลยครับผม <coughs> เดี๋ยว อันดับแรกเราจะตำเครื่องกันครับผมเนี่ยไก่กับพี่เขยมันกำลัง ถอนขนอยู่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งเครื่องกันเลยครับผม ว่ามีอย่างแน่นะครับ มีเครื่องอาจจะมี ตะไคร้ข่านะครับผมกระเทียมนะครับพริกสดนะครับผม ตำเครื่องนะครับ นี่ครับพี่เขยมันกำลังถอนขนอยู่ครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม
แล้วครับ ผมเป็นคนขี้เกียจครับผม
นี่ครับได้ไก่มาตัวหนึ่งครับผม ผู้เพิ่นเป็นคนจัดการให้ครับไม่ใช่จะเป็นคนปรุงครับผม ตัวกำลังกินเนาะพี่ไอ้
ครับ กำลังกินเลย
เด็กเลย
เราซื้อเบ็ดปลาตอง
นี่เลยครับผมกำลังเหลืองเลยครับนี่พี่น้อง
เราไปหาอะไร กัก
ตักหนึ่ง
นี่เลยครับกำลังตำเครื่องครับผม เครื่องแน่นๆ โอ้บอกเลยนี่ไอ้เป็นเปียวเห็ดมาได้พร้อมนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ถุงมันไงได้แกงนึงเลยครับผมนี่ นี่สับไก่ยีแล้วครับพี่น้องไก่ยีได้ปรุงเครื่องแล้วครับผม ไอ้ตัวน้อยๆได้หลายเติบเนาะ
โอ้โห
น้อยน้อยแน่นในครับผมนี่
นั่นใน
นี่ครับ
ลูกไก่ป่า เลือดไก่ป่า
นี่ครับเตรียมเอาไก่ลงหม้อหนึ่งเลยครับผม เพราะว่า หม้อมีใบน้อยๆพอๆครับผมต้องใส่หม้อหนึ่งแทนเลยครับ แล้วก็เอาเครื่องที่เราตำไว้เลยครับผม ลงคลุกเลยครับ นี่เขาก็ปรุงแล้วแล้วครับผมพร้อมจะเอาเขาขึ้นข้างแล้วผมนี่ แบบหม้อหนึ่งเลยครับผม ใส่ใบกะเพราพร้อมเลยครับ นี่ก็ ใส่น้ำวางข้างบนเลยครับผม เพื่อรอฟองอากาศขึ้นแล้วก็จะได้เปลี่ยนสามน้ำครับผม เดี๋ยวค่อยมาติดตามชมครับพี่น้องว่า ไก่ไต้น้ำสูตรของพ่อใหญ่ชัยนี่มันจะออกมาหน้าตาเป็นแบบใดนะครับ นี่เลยครับผมสังเกตได้จากฟองอากาศครับพี่น้อง นะครับ เริ่มมีฟองอากาศขึ้นนะครับผมใช้เวลาอยู่ประมาณ 15 นาทีนะครับผม ถึง 20 นาทีนะครับ รอบแรกนะครับผม ไหลออกท้วนๆนะครับพี่น้อง บอกเลยสุดยอด นะครับหอม นี่น้ำสองครับผม เดี๋ยวต้องรอฟองอากาศขึ้นคือเก่าครับผม นี่กันแล้วแล้วครับพี่น้อง ไก่ไต้น้ำนะครับผม เพราะว่าเครื่องบ่ค่อยครบปานใดครับพี่น้อง เอาแบบตามที่มีนะครับผม บ้านๆเฮานี่นะครับ นี่ครับผม อลังการเลยครับผม ตักมาชิมก่อนครับผม สุดยอดเลยครับ ครับผมคลิปนี้เดี๋ยวพ่อชัยกับแม่ตั้มขอจบคลิปนะครับผมเดี๋ยวค่อยพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ครับผมคลิปนี้กับเมนูกินข้าวแลงกับพี่แม่นะครับผม ไก่ไต้น้ำนะครับผม ครับผมจั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดซับสไครบ์นะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับพี่น้องเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อชัยกับแม่ตั้มนะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายครับผม ครับคลิปนี้พ่อชัยกับแม่ตั้มขอสวัสดีครับ